อันนี้คือที่มาของคำว่าเด็กนรกนะครับ นี่ไงเด็กนรกก็มันอยู่ในนรกเขาก็เลยเรียกว่าเด็กนรก <laughs> เนี่ยเด็กนรก นี่คือที่มาของคำว่าเด็กนรกนะครับ คือมันอยู่ในนรกไง สวัสดีครับทุกคน สวัสดีพี่ๆน้องๆหนูๆทุกคนกันด้วยนะครับ โอเค วันนี้ผมจะมาเล่น Minecraft เนาะ คือผมหายหน้าหายตาไปตั้งนานกับซีรีส์ Minecraft เนาะ <laughs> เอาล่ะวันนี้ผมก็รู้สึกคิดถึงซีรีส์ Minecraft ขึ้นมาแล้ว ก็เลยอยากจะมาเล่นอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ครั้งหนึ่งผมเคยเล่นมาแล้ว แล้วก็ปล่อยนานไว้นานแสนนานมากเลย ไม่ได้เล่นเลยกับเกม Minecraft วันนี้ผมก็นึก คิดถึงเกม Minecraft ขึ้นมาก็เลยกลับมาอัด เป็นวิดีโอให้ทุกคนได้ดูกันอีกครั้งหนึ่ง มาวันนี้เนี่ยผม จะ มาไล่กระทืบไอ้เหล่าซอมบี้ที่มันมาบุกบ้านของเราเวลาตอนกลางคืนดูซิว่าผมจะ มีชีวิตรอดอยู่อีกคืนอีกวันถัดไปได้ไหมโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย อ่าเนาะ นี่ไงทุกคน วันที่สิบห้าเดือนหกใช่ปะ วันที่สิบห้าเดือนหกอันนี้มันก็ฟาดไปประมาณวันที่ยี่สิบห้าเดือนหกแล้วโอ้โหนี่นานมากเลยนะเนี่ย นานมากแล้วผมไม่ได้เล่นเป็น สิบสิบวันแล้วอะทุกคน อ้าว เข้ามาก็เป็นแบบนี้เลยเนาะอ่าเข้ามาก็เป็นอย่างนี้เลยนะทุกคนเดี๋ยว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  ยังไม่อยากตายนะ อ่าเดี๋ยวผมดูของผมก่อน โอ้โหตอนนี้คือเนี่ยอันนี้ได้เยอะนะ ไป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 ตอนนี้กลางคืนเลยเออเหมาะเหม็งเลยที่เราจะทำการ ไล่กระทืบซอมบี้หรือว่าซอมบี้จะไล่กระทืบเรา ก็เป็นได้นะครับ เฮ้ยลงดีลงดีลงดีทำไมไม่ลงวะ ลงดีครับ เอ้าเราไม่ลงเนี่ย เอาลงดีเอออย่างนั้นละโอ้โห <laughs> บ้าน ดาดฟ้าก็อย่างเงี้ยทุกคน อันนั้นคือหมูของผมนะทุกคน ตอนกลางคืนในในบ้านของผมคือมันไม่มีไอ้พวกซอมบี้หรือว่าปีศาจมาบุกเลยเพราะว่าผม เดี๋ยว เอ้ยหมอนี่นอนหวัดดีนาย ฝากดูแลหมู่บ้านหน่อยนะเราจะไปปราบ ซอมบี้ ฝากด้วยล่ะ ไป บ้านเรามันคงจะล่าไม่ได้นะอย่างเงี้ย อ่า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 เดี๋ยวผมจะเอา ของไปก่อน แครอท เอามาเลยแครอท เราต้องการแครอท ต้องการแครอท ต้องการแครอทอ่า รัวๆเลยตอนนี้ เอาเอาไว้ฟื้นเลือดของเราอะ ทุกคน เมลอน เอาเมลอนมา แครอทเอามาเยอะๆเลย ได้ยินเสียงแมวด้วย บ้านผมปลอดภัยแล้วตอนนี้ แต่หมู่บ้านถัดไปนั่นแหละที่ผมจะไปปราบซอมบี้ ไป สวัสดี โอเย่ไปกันทุกคน เดี๋ยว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  สวัสดีเจ้าไก่ ปอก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  ไปฮะทุกคน อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทางนี้มันออกไม่ได้นี่หว่าเออทางไหนวะ เออทางนี้ใช่ใช่ใช่ทางนี้ เนี่ยไม่ได้เข้า ไม่ได้เข้ามาเล่นเกม Minecraft เป็นสิบสิบปีอะไม่ใช่สิบสิบปีสิบสิบวันแล้วอะ โอ้โหลืมลืม เฮ้ย เอไอหมอนี่ทำไมแบบอู้งานจังเลยเฮ้ยเราขึ้นได้ไหมเรือ ทำไมเราขึ้นไม่ได้วะ ขึ้นเรือไม่ได้ด้วย ไอพวกนี้มันก็แบบ มันโมทำอะไรอยู่วะทำไมมันไม่กลับบ้านวะเนี่ย อันนี้ออกมาหาปลาหรือไง วิ่งดีกว่าครับผม ไป เราจะมาทำการไล่ ฆ่า monster ไม่ว่าจะเป็นเจ้าแมงมุมหรือว่าเจ้าซอมบี้ มาดิอยู่ไหนวะ ไม่หลับไม่นอนกันเลยวันนี้ ว้าว โอ้เราโดนตีเฮ้ยอะไรวะ โอ้โหโหดอันนี้ โอ้หลายตัวมากเลยทุกคน โอ้โหเจ็บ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  เรียบร้อย นั่นไง creeper ไม่ทันได้ระเบิดแล้ว ตายก่อน เฮ้ยนั่นผีพายน้ำนี่หว่า ใช่ผีพายน้ำจริงๆด้วย ผีพายน้ำมันตีโหดนะทุกคน เลือดผมลดไปเยอะเลยพอเจอกับผีพายน้ำเนี่ย แก่งแก่งแก่ง โอ้อะไรวะ creeper แม่งเอ้ย โอ้โห โอ้อันนี้ชาวบ้าน เจอซอมบี้แดกตายเลยอะ เออเอาเจ็บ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  โอ้ยนั่นธนูธนูธนู นายธนูนายธนู อ่ะ มาดิ มาดิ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  โอ้แม่งเอ้ย ถอยก่อนวะ ตะเกียมาถอยเลยตอนนี้ โอ้มีพ่อมดด้วย โอ้มีหน้าผมตีไม่แรงอ่ะ เอ้ยเริ่มเช้าแล้วว่ะทุกคน อ่ากินแครอทก่อน โอ้ผมเห็นบ้านผมอะทุกคนเห็นไหมตรงนู้นสูงจังเลย ไปไหนแล้ววะ โอ้ creeper ระเบิดชาวบ้านก็ตายด้วยฮะ เจ้าอูรูดน้อย เฮ้ยน่ารักกว่าทุกคน <laughs> ดูดิดูมันเดินตาม โอ้โหน่ารักนะเนี่ยเอาไปเลย ไป ตามมาเร็วตามเร็ว แหมทำไมมันน่ารักอย่างนี้ <laughs> เสียงอูดด้วยเอาเอาไป นี่ก็ตัวใหญ่ถ้าเราถ้าเราให้เยอะขนาดนี้ เอา ไป ตามมาไหมเอ่ยจะอุดอุด พิวโดด อันนี้คือไม้ไผ่หรือเปล่าวะ ไปหมู่บ้านแห่งนี้นี่แหละมาไหมมาได้ไหม โอ้ว่ายน้ำมาด้วยมาได้ด้วยป่ะ นึกว่ามันจะมาไม่ได้นะเนี่ย มาเวลมาเวล เดี๋ยวเราจะทำการล่าเนื้อสัตว์นะครับทุกคน อ้าวทีเดียวน็อกเลย เอาไก่ด้วยไหมเอ่ยเออไม่ดีกว่าไม่เอาไก่ เอาเจ้าหมูมาไม่ได้ปะ ช่างเถอะไป จะล่าวัวดำด้วย ผมไม่มีเจ้าของนะ เรียบร้อยครับมับเขาให้ ไป สวัสดีนาย สวัสดี เราขอมาเยี่ยมชมหน่อยนะ ดูในบ้านมีอะไรบ้าง อ้าว โอ้เจ็บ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 ตกลงมาดังปักเลย กินอาหารประทังก่อน ทำอะไรกันนะพวกนาย เดี๋ยวรอให้มืดก่อนเนาะ เออโอ้โห ตรงนี้ประชาประชากร ชาวบ้านเยอะมากเลยอะทุกคน อย่าลืมปิดประตูด้วยล่ะ ถ้าตกกลางคืน เดี๋ยวจะโดนซอมบี้แดกเอาไม่รู้เรื่องเลยนะ อันนี้คือไม่มีอะไรเลยเอา เอ๊ยยังไม่ค่ำเลยนะทุกคน ปั๊บ อ่า อันนี้มีคน อ้าวอะไรวะ <laughs> อ้าว ชาวบ้านติดเชื้อ อืมโกเลมเรา จัดการซะเละเทะเลย ไม่ได้ยินเสียง เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้นี้ อ๋อนั่นไง นั่นไง นั่นไง อ่า Enderman Enderman หายไปไหนแล้ววะ โอ้อยากจะ fight กับ Enderman มากเลยอะ หายไปไหนแล้ววะ Enderman กะจะ fight สักหน่อยไม่เห็นอะ อยากจะไปลอง ฝีมือกับ Enderman ดูอะ ไปไหนแล้ววะ โอ้ลงไปนี่ทำแน่ๆเลยอะ ไม่กล้าลงไปนะ ลงไปนี่กลัวตายนะครับ โอ้เนี่ยผมเห็นบ้านผม <laughs> นั่นประตูมิตินาวหรือเปล่าวะ ประตูนรกแน่ๆเลยอะ อันนี้ก็ลาวา แล้วก็เจอเจ้าหมูอุดๆอยู่ตัวหนึ่ง แล้วก็วิ่งมาหาผม แล้วผมก็ต้องให้อาหารมันอีกแน่ๆอ้าวพอแล้ว ได้วัวไม่กินนะเนี่ย วัวไม่กินแครอทวะ เออ เจ้าอุดๆตัวน้อยตามมา อันนี้ก็อุดตัวน้อยเหมือนกัน อ้าว อ้าว เฮ้ย มีการผสมพันธุ์กันแล้วเหรอ อ้าว ได้ลูกตัวน้อย ว้าว เจ้าอุดตัวน้อย โอ้ <laughs> เดี๋ยวรอให้มืดก่อนรอให้มืดก่อน แต่แล้วก็ไม่มืดสักทีแต่เจอหมูน้อยสองตัว ไม่ใช่ดิ เจอตัวน้อยตัวหนึ่ง เซ็งๆให้อาหารหมูดีกว่า อ่ะกินกินกินจะได้โตเร็วๆนะ เฮ้ย เอาอ่ะอ่ะอ่ะโอเค เกิดความรักกันเกิดขึ้นแล้วก็เกิดเจ้าหมูตัวน้อย เนี่ย มาล่อเราอีกแล้วแครอทเราจะหมดอยู่แล้วเนี่ย ไม่ไปดีอ่ะถ้าเราอยู่อย่างนี้ล่ะ เรียบร้อย เอาเดี๋ยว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  ผมจะเวียนหัวเนี่ยอย่างเงี้ย อ๋อนี่ไงนี่ไง โอ้โหเฮ้ยทำไมน่ากลัวอย่างงี้วะ ก็ไม่เห็นมีอะไรเลยในนี้ เสียงอะไรวะ อ๋ออันนี้ ยามหมู่บ้านเหรอวะ อ๋อไม่ทำร้ายเราเนาะ ถ้าเราไม่โจมตีมันก่อนนะ แล้วก็มีเด็กน้อย อันนี้คือที่มาของคำว่าเด็กนรกนะครับนี่ไงเด็กนรกก็มันอยู่ในนรกเขาก็เรียกเรียกว่าเด็กนรก <laughs> เนี่ยเด็กนรก นี่คือที่มาของคำว่าเด็กนรกนะครับคือมันอยู่ในนรกไง โอ้นั่นหมูปะ เฮ้ยนั่นหมู ไม่ทำร้ายเรานะอ๋ออ้าวจะบ้าตายมาทำร้ายเรา ตายซะ โอ้นี่ เสียเลือดเยอะนะเนี่ย งั้นก็กิน คุกกี้ไปก่อนแล้วกัน นี่มันแดนนรกนี่หว่าไม่เห็นมีอะไรเลยอะ เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยกู โอ้โหเฮ้ยไม่ปลอดภัยเลยนี่หว่า โอ้กลับดีกว่า ไม่เอ้ยเกือบตายนะเนี่ย โอ้โห โอ้แม่งเอ้ยเกือบตายเมื่อกี้นี้ ตรงนี้ไม่ต้อนรับเราเลยกลับดีกว่า อ่านี่ไงสมใจสมใจกูละ <laughs> สมใจผมแล้ว ก็ออกมาตอนกลางคืนเนาะ มาดิมา สมใจเราเลยคือกลางคืนเราอยากจะไฟกับไอ้เหล่าซอมบี้ ก็จัดป้ายไหนมาได้ไหน มันอยู่ไหนวะ โอ้โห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  มาดิ มาดิ โอ้เจ็บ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 โอ้ย วิ่งหนีเร็ว ตอนนี้ยังไม่พร้อมไฟเลยทุกคน พร้อมไฟเท่าไหร่เดี๋ยวเราขอเข้าไปในบ้านก่อนเฮ้ยหลบไปหน่อยขอเข้ามาหน่อย เออนั่นละนั่นละ thank you หลายๆอ่าเดี๋ยวเราจะกินอะไรดีนะ เออ อิ่มแล้วตอนนี้ไป เอยอยากจะลงไปไฟกับซอมบี้เหลือเกินอ่ะ ไหนว่า Enderman อ่ะผมอยากจะไฟกับ Enderman จังเลย โอ้โหเจ็บอีกแล้วเจ็บอีกแล้ว เก็บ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 ของเก็บของ ไก่ดิบแล้วกันเอาติดพิษนี่ว่ะ เอ๊ะทำไมติดพิษวะ ไก่ดิบแล้วติดพิษเหรอ Enderman ไปไหนวะไม่เห็นเลยอะ อยากจะไฟกับ Ender Enderman เหลือเกินอะ ไม่เห็นมีเลย Enderman อยู่ไหนวะ เราจะไฟกับ Enderman เหลือเกิน อ่าฝนหยุดตกแล้ว โอเค เรามาล่าซอมบี้กัน ครับทุกคน ไหนวะ Enderman ก็ไม่มีแล้ว แต่เจ้า แต่เจ้า ธนูวะ skeleton ไม่มี Enderman เลยอะเออ ไม่สนุกเลย จะไฟกับ Enderman สรุปคือ part นี้เราจะไม่ได้เจอ Enderman แล้วใช่ไหมเนี่ย ก็ไม่ได้เจอซอมบี้ โอ้ นั่นไง นั่นไง ซอมบี้ ซอมบี้ อยากไฟมานานแล้ว อ่า มาดิ มาดิ แล้วก็ creeper ครับผม ตูม โอ้โห เป็นขุมลึกเลยนะเนี่ย เป็นขุมลึกเลย เป็นถ้ำเลยอะ โอ้ นั่นไง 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 ซอมบี้ แม่น้ำก็มาด้วย อ้าว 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 โดนลุม โดนลุม โกเลมโดนลุม จะไหวไหมนั่นน่ะ โอ้โห เราโดนหนักนะเนี่ย เราโดนหนักเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ นั่นหมอผีนี่หว่า เราไปกระทืบหมอผีดีกว่า หมอผีแน่ๆ ผีก็ตายหาไปแล้วครับ <laughs> อย่าง ปัง เจ็บนะเนี่ย โดนระเบิด แมลงมุม แมลงมุม โอ้โห โอ้โห ตายเลย โอ้โห โกเลมของเรา โดนระเบิด มองเท่งเลยอะ เอาโดนแดดเผา อ่าเรียบร้อยสะสมแก่ใจผมละที่ได้ล่าอ่า ซอมบี้เนาะ <laughs> ก็ โอเคครับทุกคนก็ให้หายคิดถึงกันเนาะเกม Minecraft เนี่ย ต่อจากนี้ผมก็น่าจะได้ทำซีรีส์ Minecraft ยาวๆเลยแหละโอเคครับทุกคนสำหรับ part นี้ก็ หมดเพียงแต่เท่านี้แล้วเดี๋ยว part หน้าเรามาเจอกันใหม่เนาะ bye bye ครับทุกคน